สวัสดีนะครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับ คลิปในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงความอวยของโปเกมอนเริ่มต้นเจน แปด กันนะครับ จริงๆเนี่ยคลิปนี้เนี่ยผมตั้งใจว่าจะเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับ แต่ไปไปมาๆเนี่ยเป็นเรื่องความอวยแล้วกันนะ เอาล่ะครับ งั้นเรามาดูโฉมหน้าของเหล่าโปเกมอนเริ่มต้นเจน แปด กันดีกว่านะครับ ในร่างที่สามกันเลย ก็คือกอริลดา เอสเบิร์น แล้วก็ Inteleon ครับ ทั้งสามตัวนี้นะครับมีธาตุที่เป็นธาตุเดี่ยวครับ ไม่ได้มีธาตุรองเลยนะครับ พืชก็พืช ไฟก็ไฟ น้ำก็น้ำนะครับ แถมทั้งสามตัวนี้เนี่ยมีร่างเคียวไดแม็กซ์ด้วยนะครับ ซึ่งตีแรงมากๆนะครับ ท่า Signature เนี่ยจะแรงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ซึ่งแรงสุดๆครับ แรงที่สุดนะครับในท่าของ Dynamax นะครับ ถ้าปกติเนี่ยแรงสุดๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ แต่ Signature เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ครับ และท่า Signature เนี่ยมีความสามารถเหมือนกันหมดเลยครับ นั่นคือโจมตีโดยที่ไม่สน ability ของอีกฝ่ายครับ ถามว่ามันได้ใช้ไหม ก็คิดว่าไม่นะ น่าจะใช้แต่ความแรงอย่างเดียวอะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาความแข็งแกร่งนะครับ มาดูกันที่ความ popular กันดีกว่าครับ มาดูตรงนี้ก่อน ใครกันครับที่มีเสน่ห์และดึงดูดให้แฟนๆครับชอบมากที่สุด เราจะมาดูแค่โหวตของ Starter เท่านั้นนะครับ แน่นอนครับว่าจะมาจากการโหวต Pokemon of the Year ครับ สองพันยี่สิบ นะครับ จะดูเฉพาะภูมิภาคกาล่าเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าภูมิภาคนี้นะครับเหล่า Starter ครับทำแต้มไว้แบบไม่ได้สูงมากนะ มันก็ไม่ติด top ห้าสักตัวเลยอะเอาละครับ ตัวที่เด่นที่สุดนะครับ และคนโหวตมากที่สุดในหมู่ Starter Gen แปด ก็คือ เอสเบิร์น ครับ เป็นอันดับ หก ครับ ด้วยคะแนน สองหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบสอง โหวตครับ ลำดับถัดมาครับก็คือ Inteleon ครับ ร่างสามครับ สองหมื่นหกร้อยเก้าสิบเจ็ด โหวตครับ เป็นอันดับที่ สิบ นะครับ ตามมาด้วยฮิมันนี่ครับ สองหมื่นห้าสิบแปด โหวตครับ ไม่นึกเลยว่าจะตามมาติดๆนะครับ อันนี้อยู่อันดับที่ สิบสอง ครับ ถัดมาก็คือเมสซอนครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า โหวตครับ อยู่ในอันดับที่ สิบสี่ ครับ ซารุโนริครับ อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบ ครับ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด โหวตครับ และร่างสุดท้ายครับ ร่างสามครับ กอริดันด้าครับ แปดพันหกร้อยยี่สิบห้า โหวตครับ แต่นี่เป็นเพียงแค่ผลโหวตเท่านั้นครับ เป็นแค่ความป๊อปเฉยๆนะครับ ต่อจากนี้เนี่ยคือความเก่งกาจของแต่ละตัวครับ ผมจะพูดตัวละครที่เก่งที่สุดก่อนเลยครับ ซึ่งนั่นก็คือกอริดันด้าครับ โปเกมอนธาตุพืชครับ หนึ่งในโปเกมอนธาตุพืชครับที่มีความครบเครื่องนะครับ และเป็นอันตรายต่อโปเกมอนหลายๆตัวครับที่มันชนะธาตุนะครับ น่าจะเป็นโปเกมอน Starter นะครับธาตุพืชที่เก่งที่สุดเลยก็ได้ครับ ในบรรดาทุกๆ gen นะ เก่งกว่าฟูจิกิมานะด้วยซ้ำอ่ะ เรื่องของความสามารถครับ ขอบอกเลยว่าในช่วงที่มันยังไม่ปล่อย Hidden Ability นะครับ ความนิยมที่เอามาเล่นเนี่ยค่อนข้างแบบกลางๆนะครับ ไม่ได้เยอะมาก กลางๆในแบบระดับของคาเม็กซ์อย่างเงี้ย ดูความนิยมของคาเม็กซ์ได้ในคลิปความอวยของ gen หนึ่งได้เลยนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ stat ของกอริลันด้าเนี่ยข้อดีเนี่ยมันคือมันตีแรงมากนะครับแล้วก็ถึกกายภาพ เล่นได้ในแบบ speed กลางๆ จะเห็นได้ว่าตัวของกอริลันด้าเนี่ยมีพลังป้องกันเวทเนี่ยไม่ค่อยสูง แต่มันสามารถปิดจุดตรงนี้ได้ครับด้วยไอเทม Assault Vest ครับเป็นไอเทมชิ้นหนึ่งครับที่นิยมมากๆครับและจะช่วยเพิ่มพลังป้องกันเวทเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่าโจมตีของกอริลันด้าเนี่ยมีแต่ของดีทั้งนั้นท่า signature นะครับของกอริลันด้าเนี่ยโจมตีนะครับเป็นธาตุพืชนะครับแล้วก็ลด speed ของอีกฝั่งครับเป็นแบบเป้าเดียว แถมเรียนรู้ครับท่าโจมตีธาตุพืชที่แรงด้วยนะครับก็คือ Wood Hammer มีท่า Priority บวกสามครับ Fake Out ครับตีติดชะงักครับ มี Knock Off ครับตบของอีกฝั่งด้วย มีท่าโจมตีท่าต่อสู้ครับ Super Power ที่แรงมาก มีท่าโจมตีธาตุดิน High Horsepower มี U-turn ตีแล้วหนี ซึ่งมันสามารถปล่อยมาอีกทีก็ Fake Out ได้อีกครับ ซึ่งมันดีมากๆ ก็ประมาณนี้ครับที่เห็นบ่อยๆนะครับ แต่พอเข้าสู่ช่วงกลางปีครับมิถุนายนเนี่ย ดี แอล ซี มาปุ๊บ ของเล่นใหม่มาปั๊บ มีร่างเคียวกอริลันด้าครับ ปลด Hidden Ability ให้ด้วยครับ แล้วก็มีท่าติวเตอร์ใหม่สุดโกง ท่าติวเตอร์ใหม่สุดโกงเนี่ยก็คือท่า Grassy Glide ครับ เป็นท่าตีกายภาพธาตุพืชครับ ถ้าเกิดมันมี field พืชนะครับ มันจะเป็น Priority บวกหนึ่ง ที่สำคัญครับ Hidden Ability เนี่ยดันเป็นการเปิด field พืชอีกครับ ซึ่งมันมีแค่ตัวเดียวในตอนนี้ด้วย โอ้โห คือแม่งเปิดมาปุ๊บ แม่งตี Priority ได้เลยอ่ะ จึงเป็นที่นิยมมากๆครับสำหรับกอริลันด้าครับ เรียกได้ว่ามันอาละวาดสุดๆเลยนะครับ ส่วนตัวที่เก่งรองลงมาเนี่ยก็คือเอสเบิร์นครับ โปเกมอนธาตุไฟ จะเรียกว่ามันคือเก้คงง่าสายกายที่ดีแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมี Hidden Ability ครับ Libero เนี่ยที่สามารถเปลี่ยนท่าตัวเองตามท่าที่โจมตีได้นะครับ ในเรื่องของ stat เนี่ยง่ายๆแล้วกันครับ ตีแรงเร็ว แต่แลกกับความบางครับ ตอนช่วงที่มันไม่มี Hidden Ability เนี่ยก็เรียกได้ว่ามันเก่งกลางๆนะครับ แต่มันจะไปเด่นซิงเกิลมากๆครับ นี่ขนาดไม่มี Hidden Ability นะ มันเรียกได้ว่ามีบทบาทค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มีท่า signature ครับท่าไฟที่แรงครับ Pyro Ball ครับอัคคีสลาตันครับ แถมมันตีได้แบบหลายท่ามากๆครับที่มันเรียนรู้ได้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นท่าต่อสู้อย่างแรงครับ อย่าง High Jump Kick ท่า Priority Sucker Punch นะครับ โอ้โห ดีมากๆ ค่อนข้างนิยมมากครับ Pyro Ball High Jump Kick แล้วก็ Sucker Punch ครับ สามท่านี้นิยมที่สุดครับ พอมันเข้าสู่ช่วง ดี แอล ซี นะครับ ปลดล็อกเลยครับปลด limit เหมือนกับกอริลันด้าเดะเลยครับ อาราว่าไม่แพ้กอริลันด้าเลย มี Hidden Ability ครับก็คือ Libero นะครับที่มันจะตีแล้วมันจะเปลี่ยนท่าของตัวเองครับเป็นธาตุนั้น และมีท่าที่เพิ่มเข้ามาด้วยครับ นอกจาก สาม ท่านี้ ซึ่งก็จะเป็นท่าโจมตีธาตุเหล็ก Iron Head แล้วก็มีท่าบินเป็นท่า Bounce นะครับ และตอนมันเปลี่ยนธาตุเนี่ย อย่าลืมนะครับว่ามันโจมตีไปเนี่ยมันจะ STAB ด้วยนะครับ มันจะตีแรงขึ้นไปอีก เรียกได้ว่ามันเป็นตัวที่แบบ sweep หนักมากๆ และแน่นอนครับว่าเอสเบิร์นเนี่ยขายดีสุดๆครับ คนหยิบมาใช้เยอะมากๆ และแม่งเท่ด้วย พอๆกับกอริลันด้าเลย ทั้งกอริลันด้านะครับ แล้วก็เอสเบิร์นเนี่ยพังอาจได้ครับ เพราะว่าพลังของ Hidden Ability ครับล้วนๆเลย เอาละครับ เราจะมาพูดถึงตัวสุดท้ายกันดีกว่าครับ Inteleon ครับโปเกมอนธาตุน้ำ จริงๆ ตัวนี้เนี่ยผมเกือบจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าด้วยซ้ำครับ Starter ตัวนี้เนี่ยมันเก่งในระดับที่แบบกลางๆครับ ตั้งแต่เปิดตัวมาครับ ไม่ว่าจะเป็นซิงเกิลหรือว่าจะเป็น double ครับ กลางๆครับ stat ของมันเนี่ยเหมือนกับเอสเบิร์นเดะเลยฮะ ตีแรงแล้วก็เร็ว แต่เป็นสายเวท โดยหลักแล้วเนี่ยแรกๆนะครับจะเล่นยิงน้ำยิงน้ำแข็ง ยิงธาตุบินก็คือ Air Slash นะครับสามท่านี้จะเป็นท่าหลักๆ แล้วก็จะมีท่าโจมตีเสริมมาบ้างครับ ไม่ว่าจะเป็นธาตุมืด Dark Pulse หรือจะเป็นท่าดิน Mud Shot นะครับ ท่า signature นะครับอย่าง Snipe Shot เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ ค่อนข้างดี ตีโดยที่ไม่สน ability หรือว่าท่าของอีกฝั่งครับ อย่าง Storm Drain นะครับดูดน้ำของโทริสดอนหรือจะเป็น Follow Me หรือว่าจะเป็น Rage Powder นะครับ มันจะตีไม่สนครับ มันจะตีไม่สนท่าพวกนี้เลย มันจะตีไปที่ตัวที่มันอยากยิงนะครับ แต่จุดที่ ดี แอล ซี เนี่ยปลดร่างเคียวปุ๊บ ปลด Hidden Ability มาแล้วนะครับสำหรับ สอง ตัวนะครับ อย่างกอริลันด้าแล้วก็เอสเบิร์นเนี่ยต่างโดดเด่นสุดๆ แต่ Inteleon นั้นไม่เลยครับ ไม่เลย เรียกได้ว่าดีขึ้นในช่วงเปิดตัวแล้วกันนะครับ ดีขึ้นในช่วงเปิดตัวไม่เท่าไหร่ นิดเดียวเอง แต่พอซีซั่นถัดมาเนี่ยกลับไปที่เดิมครับ ไม่ดีขึ้นครับ แล้วก็ไม่แย่ลงอยู่ที่เดิม ร่างเคียวเนี่ยได้รับมาเนี่ยถึงมันจะตีแรงด้วยท่า signature ก็จริงครับ หนึ่งร้อยหกสิบ แต่คนส่วนใหญ่ก็ไปเลือกใช้โปเกมอนธาตุน้ำตัวอื่นกัน น่าจะดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า ability ครับที่มันได้มาเนี่ย ถ้าเทียบกับ สอง ตัวอย่างกอริลันด้าแล้วก็เอสเบิร์นเนี่ยค่อนข้างเห็นได้ชัดมากๆครับ Hidden Ability ของ Inteleon ครับคืออะไร Hidden Ability ก็คือ Sniper ครับ Ability Sniper เนี่ยจะทำให้ตี cri แรงขึ้นครับ จาก หนึ่งจุดห้า เท่าเนี่ยกลายเป็น สองจุดสองห้า เท่า ถามว่ามันดีไหม ก็ดีครับ ถ้ามันโจมตีแล้วมันติด cri นะ มันก็ดี ในช่วงแรกที่มันเปิดตัว Hidden Ability นะครับ Inteleon เนี่ยมีคนพยายามเล่นนะครับ แต่มันต้องเสียเวลาหนึ่ง turn ครับในการที่จะทำให้ตัวมันเนี่ยตีติด cri ง่ายขึ้นครับ ด้วยท่า Focus Energy นะครับ ซึ่งท่านี้เนี่ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับที่ติดกัน แล้วก็ Ability ครับ Sniper ถูกใช้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์เลย ของที่ถือเนี่ยครับ มันถูกเปลี่ยนครับ ปกติติดแซติดเอ่อ Light Orb กันนะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็น Scope Lens ครับ ไอเทมชิ้นนี้ครับจะทำให้ตีติด cri ง่ายขึ้นครับ คิดดูนะครับ ลงทุนขนาดไหนอ่ะ เสียหนึ่งสล็อตเพื่อใส่ Focus Energy เสียหนึ่ง turn ในการ buff แล้วก็เสียไอเทมให้มันอีก ซึ่งไอเทมชิ้นนี้ Scope Lens เนี่ย มันเอาไว้ใช้กับโทเกคิสน่าจะดีกว่าในสำหรับบางทีมนะครับ แต่ใช้ไอเทมชิ้นนี้ติดไปที่โทเกคิสน่าจะคุ้มกว่านะครับ เผลอๆเนี่ยอาจจะต้องใช้เพื่อนร่วมทีมครับ ที่จะคอย support ตัวมันอีก เพื่อให้มันเกิดในระหว่างการเล่น แล้วก็กวาดอีกฝั่ง ไม่ว่าจะเป็นการดึงดูดความสนใจ Follow Me หรือ Powder อะไรก็ว่าไปนะครับทำให้วิธีการเล่น Inteleon เนี่ยกำเนิดมาอีกสายเลยครับ เป็นแบบสายธรรมดาก็คือยิงยิงเอา อีกอันนึงก็เป็นสาย cri ซึ่งมันต้อง buff นะครับ จากสถิติเนี่ยดูแล้วเนี่ยเหมือนว่าจะหันไปเล่นสาย cri กันมากกว่าครึ่งนะครับ มากกว่าครึ่งเลย แต่สถิติอันดับเนี่ยมันบอกได้ชัดครับว่ามันไม่ได้เก่งขึ้นเท่าไหร่ครับ แต่แค่มันมีลู่ทางเฉยๆ มีลู่ทางในการเล่น ว่า เอ้ย มีสายธรรมดานะ แล้วก็มีสาย cri เท่านั้นเองครับ ถ้าอยากจะเล่น เรียกได้ว่า Inteleon เนี่ยเก่งในระดับกลางๆครับ ไม่ได้เก่งขึ้น มาดูกันที่อันดับดีกว่าครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะต้องสังเกตกันนะครับ ผมใช้เพื่อนๆดูครับ ตรง rank ล่าสุดก่อนที่จะมี ดี แอล ซี นะครับ หรือว่ากฎใหม่เข้ามา อย่างที่บอกครับว่าทั้ง สาม ตัวเนี่ยเก่งในแบบระดับกลางๆกันหมดเลย อยู่แถวประมาณ ห้าสิบ แปดสิบ นะครับ นี่คือก่อนที่จะเปลี่ยนนะครับ ประมาณ rank ประมาณเท่านี้นะครับ แต่มีเพียงแค่ เอสเบิร์น ตัวเดียวครับ ที่โหมดซิงเกิลเนี่ยดูดีโคตรๆเลยครับ อยู่ในอันดับที่ สิบเจ็ด นะครับ จริงๆเนี่ย เอสเบิร์น เนี่ยเคยมีอันดับสูงที่สุดนะครับ แบบดีสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสาม ในช่วงประมาณเดือนที่สองของเกมออก ต่อไปเนี่ยจะเป็นข้อมูลล่าสุดในขณะที่ผมได้ตัดต่อคลิปนี้นะครับ ซึ่งต้องเรียกได้ว่า เอสเบิร์น เนี่ยเป็นมือหนึ่งของซิงเกิล และกอริลันด้าเนี่ยเป็นมือหนึ่งของในโหมด double และทั้งคู่นะครับอยู่ใน top ห้าเสมอ อ่ะ ไอ้นี่ติดหนึ่ง อีกโหมดหนึ่งก็ติด top five ไอ้นี่ติด top five อีกโหมดหนึ่งอยู่อันดับหนึ่ง แต่สำหรับ Inteleon เนี่ยอยู่ที่เดิมครับ ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ จะเรียกว่า Inteleon เนี่ยเป็นจุดด้อยของ Starter Gen แปดนั่นเหรอ เปล่า ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ผมบอกแล้วว่ามันเก่งกลางๆ จะเป็นอย่างนั้นก็ไม่ใช่นะครับ อย่างที่บอกเลยครับว่าใครที่ดูคลิปความอวยโปเกมอนเริ่มต้น Gen หนึ่งไปแล้วนะครับ ผมบอกเลยครับว่าโปเกมอนธาตุน้ำเนี่ยมีคู่แข่งเยอะมากๆ คือมันเก่งไม่แพ้กันเลยนะครับ เก่งคนละด้านกันเลย แต่ว่า Inteleon เนี่ยมันน่าจะมาตายตรง Hidden Ability ผมว่าอย่างนั้น Inteleon เนี่ยจึงมีจุดยืนคล้ายๆเหมือนกับคาเม็กซ์เลยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดดูอันดับนะ จากสถิติเนี่ย ในซีซั่นหน้าครับ ซีซั่นที่สิบนะครับ จะมีการแบนโปเกมอนถึง สิบหก ตัว ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นโปเกมอน top สิบ เลยครับ ของโหมดซิงเกิลแล้วก็ double ครับ นี่คือหน้าตาของโปเกมอน สิบหก ตัวนะครับ จำเอาไว้นะครับ นี่คือแม่งเก่งมากใน format ตอนนี้ เป็นโอกาสอันดีมากๆครับสำหรับ Inteleon ครับ เพราะว่า เอสเบิร์น และกอริลันด้าเนี่ยถูกแบนครับ จะเรียกได้ว่าเป็น ban list ครั้งแรกในโหมด rank เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็น rank แบบว่ามันเป็น rank จากอันดับอะมันไม่แบบเป็นกฎพิเศษแยกออกมานะครับ ถือว่ามาแปลกสุดๆครับสำหรับโปเกมอนนะครับ ถ้าพูดในกลุ่มของ Starter โปเกมอนเริ่มต้นกันเองแล้วนะครับ format ตอนนี้เนี่ยมี Gen หนึ่ง Gen เจ็ด แล้วก็ Gen แปด นะครับ จะมีฟูจิบานะ กาโอกาเอ็น กอริลันด้า เอสเบิร์นครับ ถูกแบน จะเหลือลิซดอน คาเม็กซ์ จูเนเปอร์ อาชิเรน Inteleon นะครับ ก็จะเป็นโอกาสอันดีครับ ที่จะได้ขึ้น top สิบ นะครับ ไม่ต้องงงครับสำหรับลิซาดอนนะครับว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ถูกแบนมันเก่งไม่ใช่เหรอ จริงๆมันไม่ติด top สิบนะครับฟูจิกิบานะครับที่ติด top สิบครับเลยไม่ถูกแบนแต่เต่าแดดครับโปเกมอนธาตุไฟตรงนี้มันกลับถูกใช้มากกว่าดันโดนแบนครับเพราะมันเรียกแดดได้และมันเก่งใน Trick Room นะครับคนเอามาเล่นค่อนข้างบ่อยมากส่วนอาชิเลนเนี่ยใครที่ดูคลิปไปสำหรับเออโปเกมอนก้าวกระโดดเนี่ยตอนช่วงหลังเนี่ยเหมือนมันจะตกไปหลังจากที่ ดี แอล ซี เข้ามานะครับ อย่างน้อยครับก็ตัดตัว meta ตัวเก่งไปเยอะมากๆนะครับจะมีโอกาสแทรกแซงได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปในซีซั่นหน้านะครับก็คือเดือนกันยายนแต่การแบนกอริลลานั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับเป็นข่าวดีสำหรับโปเกมอนธาตุน้ำดินแล้วก็หินนะครับ Inteleon ครับจะทำได้หรือไม่ที่จะทำแต้มให้กับโปเกมอนเริ่มต้น เจน แปด ก็มาลุ้นกันได้เลยว่าใครจะขึ้นหน้าแรก top สิบ ซีซั่นหน้าสำหรับเหล่า starter นะครับในมุมของอนิเมะเนี่ยคิดว่ากระต่ายไฟครับคงได้ไปเต็มๆครับเพราะว่ามีเอสเบิร์นคู่กับลูคาริโอเนอะนะฮะรองลงมาก็คงเป็นเมสซอนนะครับเพราะว่าโกมันจับได้แล้วนะครับส่วนซารุโนริเนี่ยไม่รู้มันจะโผล่มาตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันอย่างที่รู้ครับว่ากอเรียนด้าเก่งมากๆครับในเกมนะครับเป็นไปได้ครับว่ากอเรียนด้าอาจจะเป็นของดันเด้หรือลีออนก็ได้นะครับอาจจะเป็นคนใช้แทนอาจจะไม่ใช่ของซาชิก็ได้ <laughs> เอาละครับและนี่ครับก็คือเรื่องความอวยของโปเกมอนเริ่มต้น เจน แปด นะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ขอจบลงกันเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับอ้อที่สำคัญครับช่วยโหวตกันหน่อยครับว่าตอนนี้เพื่อนๆชอบตัวไหนกันมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นรูปร่างลักษณะหรือว่าจะเป็นเรื่องความเก่งนะผมขอเหมารวมแล้วกันนะครับตอนนี้เพื่อนๆชอบตัวไหนกันมากที่สุดและเราครับไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับจะเป็นเรื่องของเจนสามครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ